นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Nissan GT-R อาร์ สามสิบห้า สองพันแปด หลังจากบรรดาผู้สื่อข่าวสายรถยนต์ทั่วโลกจากนักทดสอบและวิจัย รถยนต์รวมถึงบรรดาสาวก ผู้ภักดีของ GT-R ที่มีต่อ Skyline วี สามสิบห้า ทำให้ไปกระตุ้นต่อมสมองของผู้บริหาร Nissan ว่าสิ่งที่กระทำลงไปในตัวรถ วี สามสิบห้า นั้น เหมือนกับการไปทำลายตำนานแห่งความแรงที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของ GT-R เสียจนแทบสูญสิ้นไปจากความทรงจำและประวัติศาสตร์ของบริษัท รวมไปถึงยอดการขายของรถยนต์แบบสปอร์ต สอง ประตู รุ่นสูงสุดของค่ายที่มีตัวเลขหดหายลงไปจนน่าตกใจ และส่งแรงสั่นสะเทือนไปจนถึง คาร์ลอส โกส ซึ่งรับหน้าที่เป็น ซี อี โอ ของค่ายเห็นถึงความตกต่ำของรุ่น วี สามสิบห้า นายใหญ่ของนิสสันจึงสั่งการไปยังพลพรรควิศวกรชั้นหัวกะทิของสำนักนิสโมทำการออกแบบและสร้าง GT-R รุ่นใหม่ล่าสุดให้ออกมาดีกว่าทุกๆรุ่นที่นิสสันเคยสร้างไว้ GT-R อาร์ สามสิบห้า ได้กลับมาเกิดใหม่ด้วยรูปทรงที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Skyline GT-R ไว้แทบทั้งหมด ไฟท้ายแบบโดนันก็ยังถูกนำกลับมาใช้เหมือนเดิม หลังจากที่เสียภาพลักษณ์ไปในรุ่น วี สามสิบห้า รวมถึงระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อที่ขึ้นชื่อเรื่องการเกาะถนน เครื่องยนต์หกสูบแถวเรียง ทวินเทอร์โบ รหัส อาร์ บี สองหก ดี อี ที ที ที่มีการพัฒนาจนถึงขีดสุดแล้วในรุ่น อาร์ สามสิบสี่ ถูกเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ วี หก ทวินเทอร์โบ ความจุ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ยี่สิบสี่ วาล์ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ที่ หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และมีอัตราเร่งชวนขนหัวลุก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สามจุดหก วินาที แรงเสียจนซุปเปอร์คาร์ในยุคนี้อย่าง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที ทู Ferrari ห้าเก้าเก้า จี ที บี หรือแม้กระทั่ง Lamborghini แอล พี หกสี่ศูนย์ ยังต้องหวั่นเกรงในอัตราเร่งและแรงม้าอันท่วมท้นของ GT-R อาร์ สามสิบห้า เครื่องยนต์ใหม่ของ GT-R อาร์ สามสิบห้า สองพันแปด ใช้รหัสว่า วี อาร์ สามแปด ดี อี ที ที โดยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับเครื่องยนต์ วี หก ของ สามร้อยห้าสิบ แซด ในเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ ผู้ขับสามารถดึงกำลังจากรอบต่ำได้อย่างว่องไว และต่อเนื่องไปจนถึงรอบสูงสุด โดยมีระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบ สอง ตัว ที่ทำงานต่างรอบกัน รวมไปจนถึงชุดเกียร์แบบใหม่ล่าสุด หก สปีด ระบบคลัตช์คู่ ที่มีอัตราการเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วถึง ศูนย์จุดสอง วินาทีในการเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลง GT-R อาร์ สามสิบห้า คือผลลัพธ์ของเทคโนโลยีและวิศวกรรมยานยนต์ขั้นสูงสุดของ Nissan ที่ออกแบบมาเพื่อให้กลายเป็นคู่ต่อสู้ของบรรดาซุปเปอร์คาร์ฝีเท้าจัดจากยุโรป มันทั้งควบคุมได้ง่ายในย่านความเร็วสูง และมีกำลังเครื่องยนต์ที่เหลือเฟือเพียงพอที่จะใช้แข่งขันในสนามแข่ง โดยรถแทบจะไม่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรอีกแล้ว การกลับมาของ GT-R แสดงให้เห็นว่าสายพันธุ์ตำนานแห่งความเร็วและแรงของ Nissan Skyline GT-R จะยังคงอยู่ต่อไป